อ่านี่เอิ้นพ่อออกตนญาติโยมสมองสุบอนมื้อนี้ก็ อ่าทำการทำความสะอาดอุโบสถพร้อมศาลาการเปลี่ยนดังใหญ่ ศาลาการเปลี่ยนทำความสะอาดเสร็จแล้ว เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ วัน สิบสี่ค่ำเนาะมื้ออื่นก็สิเป็นวันพระใหญ่สิบห้าค่ำก็ได้พาลูกเณรวัดมุจลินทารามเฮานี่ ทำความสะอาดอุโบสถพร้อมศาลาการเปลี่ยนเนาะ มื้ออื่นเช้าก็ออกตนญาติโยมก็ จะได้มาตักบาตรวันพระเนาะ พระลูกเณรมีแต่ผู้ ใจง่ายเลยเออ เออหยอกกันก็เก่งเนาะ อืม กำลังพากัน ทำความสะอาดด่าง อุโบสถวัดมุจลินทารามนั่นที่เข้านี่ละอืม อื่นก็เช่ ตักบาตรวันพระ แล้วก็พระภิกษุก็จะได้ลงอุโบสถเป็นกิจวัตร เออ นี่ก็เป็นกิจวัตรของพระภิกษุสามเณรคือการทำความสะอาด อุโบสถตั้งง่าย งามเลย ผู้สีที่นี่ก็เป็นสามเณรกอบแกบ อ่าหยอกกันได้ ปสามก็มีปสี่ก็มีปห้าก็มีปหกกำลังสิขึ้นมหนึ่งก็มี กำลังสิขึ้นมสองก็มี เออ อาทิตย์แล้วเสร็จแล้วนะพี่น้องออกตนญาติโยมจักหน่อยก็ ที่กองแรกบ่ายสามนี่ อ่า ปิดคลิปไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะออกตนญาติโยมเนาะ ขอ ร่วมร่วมมือร่วมใจครับออกตนญาติโยมเด้อ ผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของอาตมานำแน่ ช่อง YouTube พระวิทยาสุจิตโตเนาะ ออกตนญาติโยมเนาะเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจ ให้ลูกพระลูกเณรวัดมุจลินทารามเนาะ จะได้ทาย นี่ล่ะเฮ็ดกิจวัตรประจำบ้านบ่ว่าสิเป็นทำทำวัดบ่ว่าสิเป็น เอ่อ ทำความสะอาด วัดวาอาราม ก็จะได้ถ่าย วิดีโอให้ออกตนญาติโยมได้รับได้ชม กันเนาะอ่าขอให้ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ขอให้ลำดับรวยๆ ขอให้อยังมีโรคมีภัยโรคภัยไข้เจ็บอยังมีมาตองเด้อขอบคุณหมู่พวกข้อเข่าให้มีไหลหล่นคือให้มีคนได้ซื้อเงินใส่ยาขาดตรงเด้อออกตนญาติโยมสุขุสุขคนสาธุสาธุสาธุ อ่า พรอันนี้เป็นพรอันประเสริฐนี่ละออกตนญาติโยมเออ เออ นี่ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วเนาะออกตนญาติโยมเนาะอ่า ก็จะเลื่อนพรของตนญาติโยมสุขุสุขคนเด้อ